ทรายแมวรักโลกทำมาจากมันสำปะหลัง
ผมก็เลี้ยงแมวแล้วใช้ทรายแมวมาเป็นเวลานาน วันหนึ่งก็รู้สึกคุณภาพมันไม่ดีเหตุผลเชิงเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยครับ คือผมดูหลังถุงทรายแมวเนี่ยเกือบ 100% มันนำเข้าจากต่างประเทศ ก็เลยเป็นคำถามอย่างผมเรียนจบทางด้านเคมี อยากจะลองใช้ความรู้ตัวเองเนี่ยแปรรูปวัตถุดิบการเกษตรไทยมาเป็นทรายแมว ใช้เองแล้วก็พยายามส่งออกต่างประเทศ ทดแทนการนำเข้าให้ได้
ทรายแมวแล้วกันที่เราเคยใช้มันจะมีกี่ประเภท
จะแบ่งออกเป็น 3 เจนหลักๆนะครับ เจนที่1เนี่ยทำจากแร่หินเบนโทไนท์ เจนที่ 2 เริ่มมีการใช้พืช อย่างเช่นไม้สน เต้าหู้ ใช้โอเคฮะ แต่ว่าวันหนึ่งก็ไปทดสอบ แล้วก็พบว่ามันไม่ได้ทำจากเต้าหู้ ทำจากพวกแป้งข้าวโพด และอย่างที่ 2 คือเขาใช้แร่หินเบนโทไนท์ผสมด้วย มันไม่ได้ปลอดภัย 100% ทิ้งลงชักโครกก็อุดตัน คิดว่าถ้าเราทำผลิตภัณฑ์ทรายแมวขึ้นมาเองเป็นเจน 3 เนี่ยที่มันปลอดภัยสุดๆ และดีต่อสิ่งแวดล้อมจริงๆ ใช้เป็นปุ๋ยได้ด้วย เก็บกลิ่นได้ดีมาก ปลอดภัยมาก แมวกินแล้วไม่เป็นอะไร
มาลงเอยกับวัสดุวัตถุดิบนี้ได้ยังไง
สิ่งสำคัญมันต้องโดนฉี่แมวแล้วเหนียวจับตัวเป็นก้อน แล้ววัตถุดิบอะไรในไทยที่มันโดนน้ำแล้วเหนียวได้ สิ่งที่มันเหนียวก็คือพวกแป้งมันสำปะหลังเอาแป้งมันสำปะหลังมาลองพัฒนาเป็นทรายแมว ที่นี่มันจะเป็นโรงงานขั้นสุดท้ายแล้ว เราจะมีโรงงานที่แปรรูปเบื้องต้นอยู่แถวชลบุรีนะ คือจะเป็นหัวมันนะครับมาบดขึ้นรูปเป็นเม็ดผ่านกระบวนการ pre-gelatinization ให้ความร้อนอุณหภูมิที่เหมาะสม ก็จะส่งใส่ big bag มาที่นี่ บดลดขนาดให้มันเล็กลง เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าสู่โรงอบพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อให้ความชื้นมันออกกลิ่นมันสำปะหลังที่มันอาจจะแรงอยู่ออกไป เราก็จะมาผ่านกระบวนการร่อนแยกฝุ่นอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะบรรจุใส่ถุง
อยากดูขั้นตอนการอบนิดนึง
ก็เป็นเหมือน greenhouse นะครับ
เวลาที่เหมาะสมคือเท่าไหร่คะระยะเวลา
ประมาณ 24 ชั่วโมงขึ้นไป
ก็คือ1วัน
ขั้นต่ำพีคมันจะ
นี่อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
อันนี้เป็นตัวกากมัน
เรามีไอเดียใช้ในแบบที่มันเป็นกากจริงๆไหมคะ
ผมเริ่มจากกากมันสำปะหลังก่อนด้วยซ้ำกากมันมันมาจากหัวมันสำปะหลังเข้าสู่โรงแป้งมันแปรรูปทำให้มันใช้เป็นทรายแมวได้ซึ่งต้องใช้เครื่องจักรก็ราคาแพงเหมือนกันที่จริงเราเพิ่งซื้อมาด้วยก็เริ่มมีการเอามาใช้
ถูก งั้นจริงๆแล้วมันก็ถือเป็นการช่วยเกษตรกรไทยด้วยเนาะ
ถูกต้องครับเพราะว่ามันสำปะหลังราคาตกต่ำมาตลอดเวลานะหัวมันสำปะหลังเนี่ยกิโลหนึ่ง4 บาท 5 บาทแปรรูปเป็นแป้งมันสำปะหลังกิโลละ12 บาทพอมาทำเป็นทรายแมวรู้ป่ะครับว่าขายโลเท่าไหร่ 80 ถึง 100 บาทเราส่งเสริมให้เขาปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ได้ไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะมันก็คงแลกมากับต้นทุนที่มันมากขึ้นด้วยความที่เราขายทรายแมวที่มันมีมูลค่าสูงมีกำไรเราก็สามารถรับซื้อเขาที่ราคาสูงได้
ฮะ มีตัวเลขคร่าวๆไหมว่าเราซื้อของเขามากี่ตันแล้วอะ
ปีหนึ่งก็ประมาณ 1,200 ตัน ตอนนี้เราทำมาประมาณ 4-5 ปีแล้ว
ว่าแบรนด์นี้ไม่ได้ทำแค่เรื่องรักโลกเนาะเพราะว่ามันยังดีกับน้องแมวด้วยปลอดภัยไม่มีสารพิษไม่ทิ้งฝุ่นในบ้านแล้วก็สามารถทิ้งลงชักโครกได้ด้วยมันช่วยเพิ่มมูลค่ามันสำปะหลังให้มันมี value มากขึ้น
ส่งออกไป 10 ประเทศทั่วโลกแล้ว เราก็อยากเป็นทรายแมวที่แมวทุกตัวและเจ้าของแมวทุกคนในโลกใช้